มาชมกันต่ออีกคลิปหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่กับผมออมสินออนทัวร์ครับ วันนี้พามาทัวร์กับคุณปู่มาร์คทีสองร้อย ภารกิจ ภารกิจถมสา ถมสากับเอาต่อออก พูดอยู่พุ่นแล้วแล้วอยู่รอๆพวกตันพุ่นแล้วแล้ว สาในหนึ่งพุ่นนี่หน่วยที่สอง สาหน่วยบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าข้างต้นไม้ข้างหลายเต็มคู่สาหนึ่ง เพิ่นสิปลูกอ้อยอืมนี่เพิ่นสิปลูกอ้อยนี่เดินนี่แต่ว่า อันนี้ก็สาคือกันเดินว่ามันขึ้นคือกัน แต่ว่าบ่ได้มีมีน้ำบ่หลายสาทั้งโคกเนาะ เฮ้ย คนละไงคนละหายใจบ่ออกนำเจ้า เหยียบต่อยังไงคือบ่ออกลูกพี่จะเหยียบต่อยังไว้ มันบ่มีมุมเข้าไปพี่น้องจักสิเข้าไปมุมใดฮะเทียบ มุมทั้งพุ่นกับหกพุ่นเข้าไปบ่ได้จักสิเข้ามุมใด ต้องนั่งอยู่มุมนี้ก่อน อืม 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 เอาเลย อืม เน็กมันลงไป เน็กข้อลงไป เอาท่าเอาท่าตะครุบหนูม้วนยอดลงมาจากบาทดูหมุนม้วนถึงซุ่มยืนยืนนี่ มันต้องม้วนยอดแต่มันยืนยืนนะลูกพี่ มันบ่ได้ม้วนยากในไต่สา ย่อข้อลงมาแต่แต่มันต้นยืนอยู่พุ่น ครับบ่เป็นนะว่า คือว่าคือว่าสิง่ายนะผมขับบ่เป็นดอก คิดว่าสิว่า ที่ว่าเขาว่าดูแต่ตาวาจาจะเป็นเซียน ไอ้บอกเพื่อนเขาว่า เจ้าเปิดกล้องนี่ให้ข้อยได้พี่เออข้อยบ่เห็นหูเปิดกล้องนี่ให้ข้อยเบิ่งนำแหน่ เนี่ยผมไปแห้งๆออกออกได้น่ะมันเที่ยงมันเที่ยงกล้องข้อย เออ มันเป็นได้ไหมเว้ย เขาบ่เขาบ่เห็นหูสิถ่าย สื่อสารกันทางจิตเด้อพี่น้อง ธุรกิจหากันเนาะ ยังต่อยังลูกพี่ก็มีแต่ต่อใหญ่แท้ โอ้ ต่อผักขี้เหล็ก ต้นมันลงไปเหลือแต่ต่อมัน อ๋อ มันดันมันแต่ใส่ว่าซุ่มใบหกหกนี่ไอ้ ป้าหญ้าคาติ กองข้างพุ่นก็มีไหมก็สิว่ากองข้างนี้ก็มีเพิ่นดันมันก็ใส่ เดี๋ยวผมสิไปหาลัดหนูอยู่ฝั่งข้างนี้ล่ะมันอยู่นี่อยู่กออยู่อั่นโคนค่อยนี่ เอาขึ้นมาหยังบัดนี้ค่าเกี่ยวบ่คือ อืม ต่อไม่ค่าเกี่ยวแล้ว อืม อืม อืมนี่ข้อลงไปเตี้ย อืมอืม มันจะลงไปในสาเลยเตี้ย โอ้ยสาลึกอยู่เด้อลูกพี่ อืม มันก็เป็นงักงักจังซั่นลูกพี่คือเรียงงับงับจังซั่น สาลึกอยู่นี่นี่ เออ อืม โคตรนะบักใหญ่ตัวนี้ อืม อืม อืมต่อหยังเนาะบัดนี้ ไม่เขาจะตัดเลยทั้งบ่เอาเด้ไม่ห้อยไม่ห้อยตัดอยู่นี่ ตัดแล้วบ่พากันมาเอา เห็นไหมโอ้ มันไอ้มันเหลี่ยมกล้องพี่น้องก็เราบ่เห็น เห็นบ่เออเห็นบ่ เหลี่ยมแดด อืม อืม อืมให้ไปใส่กันเลย ผมมามุมเก่าพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนแดด มุมเก่าหั่นนี่ แดดเป็นไง ตั้งแต่ผู้ขับรถแมคโครก็แฮงแอร์บ่มียังทนได้ ยืนถ่ายคลิปที่ก็สิจมติ อืม ไปทางไหนพี่ ไปทางไหน อืม เพียดเจ้าของแห้ง อืม อืม มันเฮ็ดยากแน่เลยพี่น้อง มันได้ย่างบ่ สะดวกปานใดคุณครู ขาเราบ่ค่อยดี เกือบเราก็อยากขาดขาดบัดนึง อืม เอาเลย เอาเลยไปทางไหน อืม นี่คือไปใส่ อืม มันก็คือไปคู่ทั้งหมดก่อน เอ้ยยังไปหาที่เหมาะๆบัดนี้ นั่นละ รายการบัดนี้ ฮะ เอาข้างนอกว่ามีแต่ตา เห็นมอไซค์เขาบ่ เห็นมอไซค์เขาบ่ บ่มอไซค์บ่มีบ่อยู่หั่น มอไซค์สีเขียว บ่มีได้ห้องไว้ดามันมอไซค์คันสีดำ ถามว่าเขาหยัง อืม ไป สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคุยกับตาแกก่อน เดี๋ยว